มา เรามาเริ่มหมุนกันดีกว่า ตอนนี้มันเยอะเกินไปแล้วให้ตายเถอะซาร่า จงรอด เดี๋ยว มันต้องมีอะไรผิดพลาด มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย ใคร เฮ้ยไม่ได้วะไม่ได้อะวงล้อ เอ้ย วงล้อขอร้องไม่ได้แท็กไม่แท็กไม่แท็กอย่าแท็กห้ามแท็กเรียกเด็ดขาดเลยนะปล่อยเขาไปเถอะจริง ใช่ อ้อนเครื่องซักผ้าใหม่โอเคได้อันนี้แหละอันนี้แหละมา1 นาทีจับเวลาเริ่มทำเป็นคลิปเสียงลงทวิตไม่ ฉันจะทำให้มันจบแค่ในไลฟ์ฉันจะไม่ให้มันต่อไปข้างนอกไลฟ์หรอกนะ อาเฮีย เนี่ย ตอนนี้แบบว่า เครื่องซักผ้าที่บ้านเลเจนด์ มันเสีย แล้วตอนนี้พวกหนูอะลำบากมากเลยอะ ไม่ไหว คนโลก เอาใหม่ก็ได้โอ้ไม่ผ่านอะไรโอ้ ทนไว้ลูกสรุปอาเฮีย คือตอนนี้เนี่ย เครื่องซักผ้าที่บ้านตำนานมันเสียไปแล้วอะ มันกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะงั้น ช่วย ซื้อเครื่องซักผ้า ให้พวกหนู หน่อยได้ไหมคะนะ นะ พอแล้ว พอแล้วไม่คนลุก รีมูฟออกรีมูฟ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 ออกไปออกไปออกไป